สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลมหาพรต ผมจะใคร่นำจิตใจของพี่น้องทั้งหลาย และลึกถึงความรักของพระคริสต์ โดยการ ที่จะโน้มนำจิตใจ ให้สารภาพบาปกับพระเจ้า มีจิตใจที่อ่อนโยนในพระเจ้า และออกจากความชั่ว เข้าสู่ความเชื่อ ออกจากความชั่ว เข้าสู่ความเชื่อในพระเจ้า เริ่มต้นในชีวิตฝ่ายวิญญาณอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเทศกาลมหาพรตนี้ พี่น้องครับ เป็นที่รู้กันดีว่ายุคนี้เป็นยุคสุดท้าย และเป็นยุคที่มารซาตานก็ทำงานหนักมาก เกิดความแตกแยกในคริสตจักร มีคนประพฤติตัวที่สวนทางกับความเชื่อมากมาย กระทำให้เรานั้นรู้สึกสะดุด และรู้สึกว่าทำไมคริสตชนถึงเป็นแบบนี้ จึงทำให้เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะดุด และออกจากคริสตจักรไป ถึงแม้ท่านจะไม่ได้ตัดขาดจากความรักของพระเจ้า แต่ก็ได้ตัดขาดจากชุมชนของพระคริสต์ เนื่องด้วยจิตวิญญาณที่อ่อนแอเนื่องจากสะดุดกับพี่น้องบางคน บัดนี้ขอให้ท่านกลับมาถึงพระคุณของพระองค์ ผมได้จะอ่านยูดาห์นะครับ ยูดาห์นะ พระธรรมยูดาห์ไม่มีบทนะครับ ยูดาห์ข้อที่สิบเจ็ด ท่านที่รักทั้งหลาย พึงระวังถึงคำพยากรณ์ของพวกอัครทูตของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ท่านเหล่านั้นบอกท่านว่า ในวาระสุดท้าย ในวาระสุดท้ายนะครับ คนที่ชอบเยาะเย้ย ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามจะเกิดขึ้น และดำเนินชีวิตตามความชั่วของตนเอง คนเหล่านี้คือคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยก หมกมุ่นอยู่ในโลกียวิสัย และไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ท่านที่รักทั้งหลาย จงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ของท่าน จงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงรักษาตัวให้อยู่ในความรักของพระเจ้า ขณะคอยให้พระเมตตาของพระคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานำท่านไปสู่ชีวิตนิรันดร์ จงมีใจเมตตาคนที่ยังสงสัยอยู่ จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดออกจากไฟ และจงรังเกียจแม้แต่เสื้อผ้าที่เปรอะเปื้อน ด้วยกายที่เป็น มลทิน พี่น้องที่รักพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่ายุคนี้เป็นยุคสุดท้าย และจะมีคนมากมาย เย้ยหยันพระคริสต์ จะมีคนมากมายประพฤติ สวนทางกับ ความเชื่อโดยตามทางแห่งความชั่ว ซึ่งพระคัมภีร์ได้บอกชัดเจนว่าจะเป็นคนที่เยาะเย้ย เยาะเย้ยเยาะเย้ยพระเจ้านะครับ และเยาะเย้ยแล้วก็ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาอันชั่วของตัวเอง แล้วพูดต่อไปว่า เป็นคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยก และไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะเห็นคริสเตียนแบบนี้มากมาย แต่พระคัมภีร์บอกว่าที่รักทั้งหลายจงสร้างตัวของท่านบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ จงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และรักษา ตัวให้อยู่ในความรักของพระเจ้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย จงเมตตาแต่ผู้ที่สงสัย และจงฉุดคนเหล่านั้นให้รอดหรือหลุดออกจากไฟ ไฟที่นี้หมายความว่าไฟแห่งความบาป ไฟนรก ฉุดคนเหล่านั้น ออกมาให้รู้จักพระคริสต์ ฟื้นฟูใจเหล่านั้น ดึงคนเหล่านั้นออกมาจากไฟ เพื่อให้ถึงทางแห่งความ เที่ยงแท้ทางแห่งความจริง จงรักษาชีวิตของท่านให้อยู่ในความรักของพระคริสต์ในเทศกาลมหาพรตนี้ และลึกถึงความรักของพระองค์ รักษา ความเชื่อดำรงอยู่ในความรัก แล้ว ท่านจะได้รับการฟื้นฟูใจจากพระองค์ การ ดำรงชีวิตอยู่ในความรักคือการเมตตาต่อผู้อื่น การเมตตาต่อผู้อื่นคือการดำรงอยู่ในความรัก แล้วเมื่อท่านให้กับผู้อื่น สันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของท่าน อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ สวัสดีครับ